สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาเลาะอยู่ฮ่มหมากม่วง หมากม่วงโดนสันตภาพนี่ <laughs> หมากม่วงสุก มาเลาะอยู่ฮ่มหมากม่วงนะ ไปหาหน่อไม้มา หาหน่อไม้มา ไปเห็นเห็ดก็ได้เห็ดติ ได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหน่อไม้ อันนี้สิเฮ็ดเผาบ่
สิเผา
เผา อันนี้เผาไว้ถ้าก้อยถ้าซุปก็ได้เนาะ
ซอย
เผาแล้วซอยบ่
ซอย เฮ็ดหน่อไม้ถุง
เฮ็ดหน่อไม้ถุง เผาซอย อันนี้เฮ็ดหน่อไม้ต้ม
ต้ม ตัวนี้อัดหน่อ
ตัวนี้อัดหน่อ อัดหน่อตัวนี้ นี่ อันนี้อัดถุงอัดหน่อ อันนี้ต้มกินกับป่นปลากับลาบปลา
ปลาแดกบอง
ปลาแดกบอง อันนี้จะเผา เผาแล้วก็ซอย ซอยใส่ถุงแล้วก็อัดคือกันเนาะ
อัดคือกัน
อัดคือกัน หน่อไม้หลายหลาย เห็ดก็เริ่มออกละ อีกจักหน่อยนี่เห็ดเผาะ เห็ดละโงก เห็ดเผิ้งข้าว เห็ดเผิ้งซาด จักหน่อยนะ มีแต่เห็ด เห็ดทั้งนั้นแหละ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะสิได้ไปหาแล้วเห็ดเผาะ นำก้นคนหา <laughs> สิได้นำก้นคนหาล่ะ เห็นเห็ดจนอยากอัน ฮอดว่าอยากถิ่มหน่อไม้ติ มันเต็มกะต่า เอากะต่าไปหน่อยโพด เอาไปหลายอันเนาะ เอาถุงแน่กะต่าแน่ เอาไปหลายๆ อันนะ มาให้เห็นเห็ดหลายๆ ก็ใส่ถุงเนี่ยเห็ด หน่อไม้ก็ใส่กะต่า ใส่กะต่าก็ได้เห็ด หน่อไม้ใส่ถุง เขาไม่เอาไปหลายๆ อัน เผื่อไว้นะ ไปเจออันนี้สองกองได้ว่าซั่น ได้สองกอง เต็มกระเป้เลย ได้ทั้งเอ็ดหน่อไม้อัด ทั้งเอ็ดหน่อไม้ซอย ทั้งเอ็ดหน่อไม้ต้มกินกับปลาแดกบองหั่นล่ะ กับลาบ กับป่นปลา มื้ออื่นพากันไปอีก มื้ออื่นพากันไปหาเห็ดว่าซั่น จะพากันไปหาเห็ด ตื่นแต่เช้าเลยมื้ออื่น ตี 4 บ่ได้ติ อัดไว้ อัดไว้ บ่หายามมันที่มันบ่มีหน่อไม้ก็เอามา เอามากิน เอามาแกง เอามาก้อย เอามาซุป
กินได้กินตลอดหน่อไม้
ได้กินตลอด
เฮ็ดไว้ เฮ็ดไว้บัดหาพี่น้อง
บ่หาญาติพี่น้องมาก็ของฝาก
ได้ของฝาก
ได้ของฝากให้ หน่อไม้อัด ได้คนอยู่บ้านดอนท้อได้กินหน่อไม้สดตลอด มันมีตลอดด้วยหน่อไม้ กินหน่อไม้สดตลอด
มีห้วย
มีห้วย มีฮ่อง มีหนองคลองบึง มีป่าหาเห็ดอีก มีดอนหาเห็ด มีป่าหาเห็ด
ขึ้นโคกก็ได้
ขึ้นโคก ขึ้นโคกก็ได้เห็ด
ลง
ลงห้วยลงทามก็ได้ปลาเนาะ
ได้หน่อไม้
ได้หน่อไม้ ได้อัน มันหยัง อันหัวมันแซงนะ เขาเจ้าเอาไปขุด
หัวมันแซงเลย
หัวมันแซงเขาเจ้าไปขุดนะ เขาเจ้าเอารถไปปั่นนะ มันขึ้นมามีแต่หัวมันแซงว่าซั่น รถไปปั่นอันเอ็ดนานะ เห็นเพิ่นเบิกนะ เบิกป่านะ มีแต่หัวมันแซงแล้วซั่น เป็นเข่งเป็นกระต่าเลย
จักหน่อยเขาก็ไถปลูกหมากโมเลย น้ำแกง
ปลูกหมากโมวะ
แกงแห้งแล้วก็
เขาเปลี่ยนที่ไปเต็กได้ซั่นปลูกหมากโม
ไถปลูกหมากโมเลย
ปลูกหมากโมนี่เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ ได้หน่อใหญ่ๆ มีแต่หน่อไม้อ่อนๆ นี่ก็ขึ้นมาใหม่ๆ เนาะ ขึ้นมาใหม่ๆ จากกอนี่ขุดเอา อวบๆ อ่อนๆ เบิด บ้านเฮานี่หนทางอะ
บ่ได้อึดจักอัน
บ่ได้จักอย่าง บ่ได้จักอย่าง
คนอยากหนีจากบ้านหนูถ้อยนี่โคตรแล้ว
<laughs> ผู้ใดหนีผู้นั้นมันบุญบ่ฮอดติ <laughs> ผู้ใดอยู่แล้ว
หนีก็หนีไปอยู่นาดอกไม้ อยู่อัน
ใกล้ๆ
เออ นาหนองผือ
แถวใกล้ๆ นี้
เออ อย่าไปไกล
นาหนองไม้ นาหนองผือนี่ ก็ดินดอนเดียวกันเนาะ หาปลาเนาะ น้ำคือสิหลายอยู่บ่ ของพ่อยีนกนี่
จัก ลองมึงดูปีนี้ แปดสองหนนะว่าปีนี้ เพิ่นว่า
แปดสองหนบ่ โอ้ แปดสองหน
แปดสองหนจ้ะ
แปดสองหนนี่มันสิอั้นอยู่ได้ผลเนาะ
ตกยากอยู่ได้
มันสิอั้นได้เนาะ
แปดสองหน
แปดสองหนมันอั้น มันบ่อยากตก มันตกรอบแรกแล้วก็คนหว่านเข้าแล้ว บัดนี้มันตกรอบสอง
ถ้าเบิ่งเด้อ เพิ่นสิไปแล้งบ้าน
รอบสอง รอบสองบัดนี้คันแม่น มันสิแล้งบัดนี้ บัดนี้คนเอ็ดบัดนี้ ก่อนนี้คนสิหว่านผัดตกแฮงได้บัดนี้ หว่านบ่ได้เลยบัดนี้ ปีนี้หันคนหว่านบ่ได้ คนหว่านนำหลังหา ข้าวเละเฮาบ่ออกเลยว่าซั่น
ผู้เอ็ดก่อนได้กล้า ผู้เอ็ดซ้าได้หลัง
เออ เอ็ดก่อนได้กล้าติ
เออ ได้
เอ็ดซ้า
ผู้เอ็ดซ้าได้ข้าว
ได้ข้าว
อันได้อยู่ไส
คันว่าอันน้องแมวมันจะไห้อะนะ
เออ
มันจะไห้
มันสิฮ้อง สาวจ้อย
มันสิไห้เลยติ
เออ ฮ้องง่าวง่าวง่าวโลด มันสิไห้
บัดนี้เดี๋ยวได้แล้วโดดไปเอาเลยแม่นบ่
เออ
คันมันโตใดมันสิไห้ มันสิฮ้องเงาๆ เลย
สาวจ้อยลูกปูผ้าให้โลดเลย ได้โลดเลย
โอ้ สิว่ามาเอาเด้อ ข้อยสิได้แล้ว อยากได้น้องข้อยมาเอา สิว่า
เพื่อขาสาวจ้อยเว้าฮะ
ติ
เออ เราได้คู่ตูได้คู่ซอกเลยเรา
เอ้า น้องแมวหะ
เออ น้องแมวหะ
โอ้ สมพอจังถืกเลขดุเนาะ
เราจะให้ฮอดหลวงลุงพุ้นนะ
ติ
น้องแมว
ถืกเลขดุเด้พุ้นน่ะ ลางคน
ไอ้น้องเราน่ะหนูผือได้บ่คู่คน
ได้ทุกโตติ ได้ออกมามันอยากไห้เนาะแม่
มันอยากไห้
เพื่อแข้งเพื่อขาติ
มันสิเพื่อแข้งเพื่อขาเราว่า ไห้ฮ้องเกี้ยวแข้งเกี้ยวขา เอาผ้าปูลงก็นอนเอกลงเลย
โอ้ ไห้ บัดนี้เพิ่นว่าเอาไปตากแดดเจ็ดแดด ตากน้ำหมอกเจ็ดน้ำหมอกบ่
ตากแดดซะก่อน
ตากแดดเจ็ด
มันแห้งเลย
ตากแดดเจ็ดน้ำ เจ็ดแดด ตากน้ำหมอกเจ็ดน้ำหมอกเพิ่นว่า
อยากจะเราอีกแบบใด
เฮ็ดแบบใดติ มีผู้หนึ่งดอกอัน ลาวว่าตั้งแต่ได้น้องแมวมานี่หั่น ฟันก็คิ้วๆ ลาวว่า ค้าขายก็คือว่าหมานๆ โซกๆ ซั่นลาวว่า มันไห้เองได้ลาวว่า มันเวลามันอยากได้ มันก็มาเพื่อนี่แหละ มาเพื่อเฮา
เพื่อมันสิฮ้อง
มาฮ้องอะ ก็คือคนก็คือว่าข่อยเจ็บท้องเนาะ
เออ
มาปูให้ข่อยแน่ก็สิว่านะ มาเบิ่งข่อยแน่ก็สิว่าเนาะ คือคนก็ดีว่า อันนี้แมวพันฮ้องเอาติ แมว แมวเอา หน่อไม้เผาได้หลายเติบเลย
เผาเขาก็หั่น 12 ยอดหั่น ได้สามถุง
12 ยอดได้สามถุง
ได้สาม
เผาแล้วก็ซอยแม่นบ่ ซอยแล้วก็อัดบ่หรือไง
เผาแล้วก็ซอย ซอยแล้วก็ใส่ถุงอัดเลย
ใส่ถุงอัด เฮาก็นึ่งคือเก่านี่บ่
นึ่งหั่นแหละ
นึ่ง มันสิหอมไหมเนาะ หน่อไม้เผาเนาะ หน่อไม้เผามันสิหอม อันนั้นอัดใส่ถุง อัดสดอันนี้เนาะ อัดสด
อัดแล้วก็นึ่งเลย
อัดแล้วก็นึ่ง อัดสดอันนี้
เอาอัดเป็นหน่อมันจะเปื่อย
อัดเป็นหน่อฮะ โอ้
จะเปื่อย เมื่อกี้นี่ก็ถิ่มสามถุงสี่ถุง
เอาไว้โดนบ่ เอาไว้โดนบ่ เลย
เออ มาหาอัดอันซอยนี่โลด เบิดปี
อัดซอยโลดเบิดปี บ่แม่นเฮานึ่งสุกโพดบ่ อัดหน่อมันจั่งเปื่อย
บ่สุก บ่ติ
ติ บ่ติอันบ่ แต่มันหากบ่ฮาวอันซอย เพราะว่าอันนี้หั่นมันเฮาเอาไปเผาไฟแล้ว บัดนี้เฮาเอามานึ่งอีก มันสุกเต็มที่แล้ว มันก็เลยบ่เสีย
มันสุกไปท้องหลาย
สุกไปท้องหลายแล้วก็เลยบ่เสียติ
เลยบ่เสีย
เอาไปเผาไฟ หน่อไม้เผา เอ็ดหน่อไม้เผา เนี่ยยังบ่ได้แล้วเด้ ปอกหน่อไม้ยังบ่ได้แล้วเด้ หน่อไม้กะละมังนี่ เต็มกะละมังพุ้นแล้วนี่ตอนปอก ตอนปอก
เสียมาเห็ดน่ะ สับเห็ดของบ่อ้วน สับหน่อไม้
บ่ทันได้ตก
เออ ฝนยังบ่ตกตอนไปตอนนั้น อันนี้ฝนตกแล้วมันขึ้นขนาดเด้
ไฟไหม้ก็แม่นขึ้นขนาดบ่
หน่อไม้ไฟไหม้ก็ซะสิบ่โป่งขนาด พุ้นน่ะ เฮาบ่หาว่าซั่น เฮาบ่หาหน่อไม้ไฟไหม้ มาเอาหน่อไม้หน่อพุ้นแล้วพุ้นนี่ บัดนี้เห็นหน่อไม้หน่อแล้ว บัดนี้เห็นเห็ดถิ่ม เฮาสิเห็นถิ่มเห็ด ถิ่มหน่อไม้เสาเห็ดได้ไหม หน่อใหญ่เนาะ บ่แม่นปูรูขึ้นอยู่บ่นี่ ปูรูทางดินหัวขุดเอา หน่อนี่ หน่อน้อยบ่ได้เอา เอาแต่หน่อใหญ่ติ
ถ่านตั้งหลาย
เด้ หน่อใหญ่ยังเอา หน่อน้อยบ่เอา เออ อันนี้เอาแต่หน่อใหญ่ ได้ทั้งเผา ได้ทั้งอัดหน่อ ได้ทั้งต้ม กินกับป่นปลา ลาบปลา ต้มให้กินกับลาบปลา หน่อใหญ่ มุ้ยเอาแต่หน่อน้อยติ โตเอาแต่หน่อใหญ่ติ
มันก็บ่เอาเลย ข่อยผ่าน <laughs> เอามุ้ยอันน้อยๆ อันนี้หั่น มันก็เล็บอันนี้
เห็นแล้วเอาเบิดเลยผู้นี้ติ ผู้นี้เอาแต่หน่อใหญ่ผู้นี้
ของข่อยเน้นขุดดินเลยของข่อย
แซม แซมนี่หั่นเอาแต่หน่อใหญ่แซม
เอาไว้มันน้อยๆ
แซมหาหน่อไม้
เขาบ่ได้เอาเลย
แซมหาเห็ดอีก คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วติดตามคลิปต่อไปค่ะ มื้ออื่นสิพากันไปหาเห็ด หาเห็ดหรือหาหน่อไม้มื้ออื่น
ขึ้นดงหาเห็ดละโงก
ทุกอย่าง
ขึ้นดงหาเห็ดละโงกบ่ ขึ้นเห็น คืออันซื้อ โอ้ ซื้อซะ ไปหาเห็ดละโงกบ่ มันออกเลยบ่
โอ้ย บ่ทันออกดอก
หาได้เห็ดเผิ้งเขาได้ เผิ้งเขาเขาจะเอามาเลยได้ล่ะ เห็ดเผิ้งเขานะ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามตอนต่อไปค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ทั่วหน้ากันค่ะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ ทำงานก็ให้ได้เงิน สุขภาพแข็งแรง เฮ็ดหยังก็ให้ได้ค่ะ โชคดีค่ะ หมานๆ ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า